นี่คือสิ่งที่ฉันเจอเมื่อฉันเล่น Tinder แล้วขอบอกก่อนนะว่าฉันเล่นมาหลายแอปนะ แต่ฉันให้ Tinder เนี่ยเป็น number one เลยแกเพราะอะไรรู้ปะแกลองปักหมุดไปประเทศต่างๆดูค่ะ แล้วแกจะรู้ว่าความสนุกมันคืออะไร ถ้าแกชอบหนุ่มตี๋แกก็ปักไปเกาหลี แต่ถ้าแกชอบหนุ่มฝอแกก็ปักไปอังกฤษ ง่ายแค่นี้เองแกจบ Tinder แกก็จะเต็มไปด้วยผู้ชายที่แกเลือกไว้ แต่ point ของคลิปนี้ฉันจะมาบอกว่าผู้ชายแต่ละประเทศแม่งไม่เหมือนกันเว้ย คืออันเนี้ยฉันปักไปอังกฤษรูปโปรไฟล์ผู้ชายทุกคนแม่งมีน้องหมาเกือบทุกคนเลยเว้ยดูเป็นคนรักสัตว์แล้วก็รักเรา <laughs> ส่วนผู้ชายดูไบรูปโปรไฟล์ต้องถ่ายบนรถเกือบทุกคนดูรวย taste ดี มีราคามาก ดูแพง ดูดีมีอนาคตมาก ฉันเชื่อว่าสาวหลาย ๆ คนชอบ ส่วนอันนี้ผู้ชายออสเตรเลียรูปโปรไฟล์ต้องมีรูปนั่งตกปลาเกือบทุกคน การันตีได้เลยว่าถ้าฉันได้เขาเป็นสามีในอนาคตฉันจะไม่อดตายอย่างแน่นอน <laughs> แต่ก็อย่างที่เห็นนะแกทุกคนคืองานดีมากและสไตล์ดี คือไม่แปลกใจเลยอะที่แบบ Tinder เป็นแอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลก มีใครเคยเจอแบบแปลกๆแบบไหนอีก สามารถเอามาแชร์กันได้นะ ฉันอยากรู้ว่านอกจากที่ฉันเจอแล้วจะมีอะไรอีกบ้าง ส่วนใครที่ยังไม่เคยโหลดฉันแนะนำไปโหลดตอนนี้เลยค่ะสาว แค่ปัดซ้ายปัดขวาใครที่ไม่มีเวลาทำงานเจอแต่สังคมเดิมคือเหมาะมากจริง ชีวิตที่ได้รู้จักคนใหม่ๆก็คือกระชุ่มกระชวยหัวใจมากแก ยิ่งปักหมุดไปประเทศอื่นบอกเลยบันเทิงคูณร้อย